สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราคัดสรรมาให้นะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ยุคใหม่กันค่ะ กับเทคโนโลยีที่คนพูดถึงเยอะมากคือ SMR หรือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบ modular ขนาดเล็ก แล้วก็จะโฟกัสไปที่ผู้เล่นคนสำคัญเลยคือ NuScale Power ค่ะ
ครับผม
เรามีข้อมูลสดใหม่มาจากหลายทางเลยค่ะ ทั้งรายงานผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ล่าสุดเลย มีข่าวต่างๆ แล้วก็มีบทถอดเทปจากการประชุมนักวิเคราะห์ด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นกรองข้อมูลเหล่านี้ล่ะค่ะ ให้เห็นภาพชัดๆว่า เอ๊ะ NuScale เขาอยู่ตรงไหนแล้วนะ เทคโนโลยีเขามีอะไรเด่น แล้วก็โอกาสความท้าทายข้างหน้าเป็นยังไงบ้าง
ครับ NuScale นี้ถือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในสปอตไลท์ของวงการ SMR จริง ๆ นะครับ อย่างที่บอกคือความสำเร็จที่เด่นมาก ๆ ของเขาคือ การเป็นบริษัทเดียวนะตอนนี้ที่การออกแบบ SMR ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ จากหน่วยงานกำกับของสหรัฐคือ NRC ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ การที่เรามาเจาะลึกข้อมูลวันนี้ ก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมเขาได้ชัดขึ้นเยอะ ทั้งเรื่องเทคโนโลยี กลยุทธ์ และก็สถานะทางการเงินล่าสุดด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะข้อมูลนี้กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มแรกเลย NuScale คือใครทำอะไรคะ
ครับเขาก็เป็นบริษัทที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2007 นะครับ ก็ 10 กว่าปีแล้ว แล้วเขาก็วางตัวเองเป็นเหมือนผู้นำด้านเทคโนโลยี SMR มาตลอดเลย
ค่ะ แล้วจุดที่ทำให้เขาเด่นมากๆ ที่มักจะถูกพูดถึงคืออะไรนะคะ
คือการเป็นเจ้าเดียวครับ ที่ได้รับการรับรองการออกแบบมาตรฐานหรือ Standard Design Approval จาก NRC ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ได้ถึง 2 ครั้ง
โหสองครั้งเลย
ใช่ครับ ครั้งแรกเนี่ยสำหรับโมดูลขนาด 50 เมกะวัตต์ไฟฟ้า หรือ MVE แล้วก็ครั้งล่าสุดเลยสดๆ ร้อนๆ เดือนพฤษภาคม 2025 ที่ผ่านมาสำหรับการออกแบบที่อัปเกรดขึ้นมาเป็น 77 MVE ซึ่งอันนี้อนุมัติเร็วกว่ากำหนดด้วยซ้ำนะครับ ถือเป็นความสำเร็จที่ทำให้เขานำหน้าคู่แข่งไปพอสมควรเลยในแง่กฎระเบียบ
โอ้โห ได้ยินว่าเขาทุ่มเงินไปเยอะมากเลยกับการพัฒนาเทคโนโลยีนี้
เยอะมากครับ ข้อมูลที่มีตอนนี้คือประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หุย
ใช่ครับ คือเป็นการลงทุนที่มหาศาลจริง ๆ เพื่อลดความเสี่ยงต่างๆ ในกระบวนการขอใบอนุญาต แล้วก็การพัฒนาโครงการในอนาคตด้วย คือเขาพยายามสร้างความมั่นใจในเทคโนโลยีของเขาให้มากที่สุด แล้วก็ยังมีสิทธิบัตรอีกกว่า 650 ฉบับนะครับ ทั้งที่อนุมัติแล้วกำลังยื่นขอใน 21 ประเทศทั่วโลกเลย
สุดยอดเลยค่ะ แล้วตัวเทคโนโลยี SMR ของ NuScale เองที่เรียกว่า NuScale Power Module หรือ NPM เนี่ย มันเป็นยังไงคะ มีอะไรพิเศษบ้างคะ
ตัว NPM เนี่ยจริง ๆ พื้นฐานมันคือเทคโนโลยีที่คุ้นเคยกันดีนะครับ คือเครื่องปฏิกรณ์แบบน้ำอัดความดัน หรือ PWR Pressurized Water Reactor ซึ่งโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็ใช้เทคโนโลยีนี้แหละครับ แต่ NuScale เขามาย่อส่วนลง ให้แต่ละโมดูลเนี่ยผลิตไฟฟ้าได้ 77 MW
อ๋อ ค่ะ
ข้อดีคือมันเหมือนตัวต่อเลโก้ครับ เราสามารถเอาหลาย ๆ โมดูลมาประกอบกันในโรงไฟฟ้าเดียวได้ จะเอากี่โมดูลก็ได้ สูงสุดตอนนี้คือ 12 โมดูล ก็จะได้กำลังผลิตรวม 924 MW
ปรับขนาดได้ตามต้องการเลย
ใช่ครับ ปรับขนาดได้ง่าย อันนี้เป็นจุดเด่นสำคัญเลย แล้วก็อีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องเชื้อเพลิง
ค่ะ เชื้อเพลิง
NuScale เขาใช้เชื้อเพลิงยูเรเนียมเสริมสมรรถนะต่ำ หรือ LEU Low Enriched Uranium ซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ใหญ่ ๆ ทั่วไปใช้กันอยู่แล้ว
อ๋อ ก็คือหาไม่ยาก
ถูกต้องครับ หาเชื้อเพลิงง่ายกว่า ไม่ต้องไปพึ่งพาเชื้อเพลิงแบบพิเศษ ที่เรียกว่า HALEU High Assay Low Enriched Uranium คือ HALU เนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงแบบใหม่ที่ SMR บางเจ้าเขาออกแบบมาให้ใช้โดยเฉพาะ
ค่ะ
แต่ณตอนนี้การผลิตมันยังไม่แพร่หลายเท่า LEU นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบของ NuScale
เข้าใจค่ะ
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยที่เขาเน้นมาก ๆ คือสิ่งที่เรียกว่า passive safety
Passive Safety
ครับ คือความปลอดภัยเชิงรับ ระบบมันสามารถระบายความร้อน ดับตัวเองได้อัตโนมัติเลย โดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าจากภายนอก หรือคนเข้าไปควบคุมเลย เขาเรียกว่า walk away safety คือปล่อยทิ้งไว้ก็ปลอดภัยได้เอง ซึ่งเป็นมาตรฐานที่สูงมากครับ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเรื่องการผลิตจริง ๆ ล่ะคะ พวกโมดูล NPM เนี่ยเขาพร้อมแค่ไหน สร้างที่ไหนแล้วบ้างคะ
อันนี้เป็นอีกจุดแข็งมาก ๆ ของ NuScale เลยครับ คือเขาไม่ได้มีแค่แบบแปลน แต่มีเครือข่ายการผลิตที่เตรียมพร้อมไว้แล้วจริง ๆ พันธมิตรหลักเลยคือ Doosan Enerbility ที่เกาหลีใต้ครับ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เลย
ค่ะ ดูสั้น
มีศักยภาพผลิตได้สูงสุดถึง 20 โมดูลต่อปีนะครับ แล้วข้อมูลล่าสุดจากการประชุมนักวิเคราะห์เนี่ย เขาบอกว่าตอนนี้มี NPM กำลังผลิตอยู่จริง ๆ แล้วถึง 12 โมดูล
โอ้โห ผลิตจริงแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ผลิตจริงแล้ว นอกจากดูซานก็ยังมีซัพพลายเออร์รายอื่นอีกอย่าง IHI จากญี่ปุ่น การที่เขามีความพร้อมด้านการผลิต มีห่วงโซ่อุปทานรองรับแบบนี้ทำให้ NuScale อยู่ในสถานะที่เรียกว่าพร้อมส่งมอบเลยครับ เมื่อไหร่มีคำสั่งซื้อเข้ามาเขาก็พร้อม ซึ่งนี่คือข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมากๆ เมื่อเทียบกับคู่แข่งหลายๆ ราย
มีเทคโนโลยีมีของพร้อมผลิตขนาดนี้ แล้วจะเอาไปขายยังไงคะ ใครคือลูกค้าเขา โมเดลธุรกิจเขาน่าสนใจมากเลยค่ะ เรื่อง ENTRA1 เนี่ย
ใช่เลยครับ ตรงนี้เป็นกลยุทธ์ที่แตกต่างแล้วก็น่าสนใจมากครับ คือ NuScale เขามีพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ระดับโลกแต่เพียงผู้เดียว ชื่อว่า ENTRA1
ENTRA1
ครับ หน้าที่หลักของ NuScale คือโฟกัสไปที่สิ่งที่เขาเก่งที่สุด คือพัฒนาผลิต แล้วก็ขายเทคโนโลยีหลักของเขา คือ NuScale Power Modules หรือ NPM เนี่ยให้กับ ENTRA1
ค่ะ แล้ว Enter One ทำอะไรต่อคะ
ส่วน Entra One เนี่ยจะมารับช่วงต่อครับทำหน้าที่เป็นผู้พัฒนาโครงการโรงไฟฟ้าทั้งหมด ที่เขาเรียกว่า Entra One Energy Plants คือไปจัดการเรื่องหาเงินทุน ก่อสร้าง แล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของ แล้วก็เป็นผู้ดำเนินงานโรงไฟฟ้าด้วยนะครับ โดย Entra One จะเป็นคนทำสัญญาขายไฟฟ้าให้กับลูกค้าปลายทางเอง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พูดง่ายๆคือ NuScale ขายตัวโมดูลที่เป็นเทคโนโลยีหลัก
ใช่ครับ
ส่วน Entra One เอาโมดูลนั้นไปสร้างเป็นโรงไฟฟ้า แล้วก็ขายไฟให้ลูกค้าอีกที
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แบบนั้นเลย
คือ NuScale ก็ไม่ต้องไปยุ่งยากกับการสร้างหรือบริหารโรงไฟฟ้าเองโดยตรง
ใช่ครับ โมเดลนี้มันช่วยให้ NuScale โฟกัสไปที่การพัฒนาเทคโนโลยี และส่งมอบโมดูลให้ได้ตามสัญญา
ค่ะ
ส่วน Entra One ซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ การเงิน การดำเนินงาน ก็มารับผิดชอบส่วนนั้นไป ซึ่งมันก็ซับซ้อนต้องใช้ความชำนาญเฉพาะทางมาก ๆ ครับ
แต่แบบนี้มันก็เหมือนเอาไข่ไปใส่ในตะกร้า EN One เดียวหรือเปล่าคะ ถ้าเกิด EN One ทำโครงการไม่สำเร็จหรือหาลูกค้าไม่ได้ขึ้นมาล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ แน่นอนว่าทุกโมเดลธุรกิจมีความเสี่ยง ซึ่งในเอกสารของ NuScale เขาก็ระบุถึงความเสี่ยงเรื่องประสิทธิภาพของพันธมิตรไว้อยู่แล้ว แต่ข้อดีของการแยกบทบาทชัดเจนแบบนี้ คือแต่ละฝ่ายได้ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุด และ Entra One เองเขาก็มีรูปแบบการทำธุรกิจที่หลากหลายนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงให้ลูกค้าด้วย เช่น การทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้าระยะยาวหรือ PPA การสร้างเป็นเจ้าของและโอนกรรมสิทธิ์หรือ BOT หรือแม้แต่บางทีเขาอาจจะแค่ช่วยพัฒนาโครงการให้ แล้วรับแค่ค่าธรรมเนียมกับค่าลิขสิทธิ์ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของเองเสมอไป
อ๋อ มีหลายรูปแบบให้เลือก
ใช่ครับ เพิ่มความยืดหยุ่น
แล้วเทคโนโลยี SMR ของ NuScale เนี่ย มันเหมาะกับการเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะ นอกจากผลิตไฟฟ้าเข้าระบบ
โอ้โห กว้างมากเลยครับ คือตั้งแต่ผลิตไฟฟ้าป้อนเข้าระบบสายส่งหลัก อันนี้คือพื้นฐานอยู่แล้ว แต่ยังเอาไปใช้ผลิตความร้อนให้ชุมชนได้ด้วย ที่เรียกว่า district heating เหมาะกับเมืองหนาว
ค่ะ
หรือเอาไปผลิตน้ำจืดจากน้ำทะเล desalination ผลิตไฮโดรเจนสะอาดในเชิงพาณิชย์ หรือแม้แต่ให้ความร้อนในกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ต้องการความร้อนสูงๆ ก็ใช้ได้ครับ
หลากหลายมาก
ใช่ครับ แต่ถ้าถามว่า ณ เวลานี้อะไรคือสิ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุด และก็อาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของ NuScale เลยนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นการผลิตไฟฟ้าที่มั่นคง ต่อเนื่อง และก็ไร้คาร์บอน เพื่อป้อนให้กับพวกศูนย์ข้อมูลหรือ Data Centers ขนาดใหญ่
อ๋อ พวก Data Center ที่กำลังบูมบูม
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงระบบปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI ด้วย พวกนี้ต้องการพลังงานมหาศาล และที่สำคัญมาก ๆ คือ ห้ามดับเด็ดขาด
จริงค่ะ สำคัญมาก
ซึ่ง SMR ของ NuScale เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากเลยครับ ด้วยความสามารถในการปรับเพิ่มลดขนาดได้ หรือ scalability ที่เราคุยกันไป แล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างที่สำคัญมากสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้ คือเวลาที่ต้องซ่อมบำรุงหรือเติมเชื้อเพลิงเนี่ย เขาสามารถสับเปลี่ยนทีละโมดูลได้
สับเปลี่ยนได้
ใช่ครับ สมมติมี 12 โมดูล จะซ่อมโมดูลหนึ่งก็หยุดแค่โมดูลนั้น อาจจะใช้เวลาแค่ประมาณ 10 วันต่อโมดูล อีก 11 โมดูลก็ยังทำงานต่อไปได้ โรงไฟฟ้าไม่ต้องดับทั้งหมดเหมือนโรงไฟฟ้าใหญ่ ๆ แบบเดิม
โอ้โห อันนี้ดีมากเลย
ใช่ครับ นี่เป็นจุดขายสำคัญที่ดึงดูดลูกค้ากลุ่มเทคโนโลยีมาก ๆ โดยเฉพาะพวก Data Center กับ AI นี่แหละครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะเรื่อง AI ทีนี้กลับมาดูโครงการที่จับต้องได้ตอนนี้หน่อย โครงการ RoPower ที่โรมาเนีย มีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วคะ
ครับ โครงการ RoPower ที่โรมาเนียเนี่ยถึงเป็นโครงการเรือธงโครงการแรก ๆ ของ NuScale เลยนะครับ เป็นการสร้างโรงไฟฟ้า SMR 6 Modules กำลังผลิตรวมก็ 462 MWe ที่ไซต์ของโรงไฟฟ้าถ่านหินเก่า ในเมืองโดยจุชตี ตอนนี้เขารื้อถอนโรงไฟฟ้าเก่าออกไปหมดแล้วครับ
ค่ะ
NuScale ก็ยังทำงานอย่างใกล้ชิดกับ Fluor ซึ่งเป็นบริษัทวิศวกรรมระดับโลก ในการทำศึกษาออกแบบวิศวกรรมเบื้องต้น หรือ FEED ระยะที่ 2 อยู่ และโครงการนี้ก็สร้างรายได้ให้ NuScale อย่างต่อเนื่องนะครับ ในรูปของค่าธรรมเนียมต่างๆ
แล้วมีอะไรอัปเดตล่าสุดที่น่าสนใจไหมคะ
มีครับ เมื่อเดือนมิถุนายน 2025 ที่ผ่านมานี้เอง ทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ IAEA
IAEA
ใช่ครับ เขาส่งทีมผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่าทีม SEED Site and External Events Design ไปเยี่ยมชมแล้วก็ให้คำแนะนำที่ไซต์งานด้วย เพื่อช่วยเตรียมความพร้อมในการยื่นขอใบอนุญาตประกอบกิจการ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการได้รับการยอมรับ และก็การสนับสนุนจากองค์กรระดับนานาชาติเลยนะครับ
ดีจังเลยค่ะ แล้วเรื่องกรอบเวลาล่ะคะ เห็นว่ามีการพูดถึงกันเยอะว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ มีประเด็นเรื่องกรอบเวลาที่ต้องจับตาดูเหมือนกัน คือจากการประชุมนักวิเคราะห์ล่าสุดเนี่ย มีการให้ข้อมูลว่า การตัดสินใจลงทุนขั้นสุดท้ายหรือ FID ของโครงการ Rock Power เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไปเป็นช่วงปลายปี 2026 หรืออาจจะต้นปี 2027
อ๋อ เลื่อนไปนิดหน่อย
ใช่ครับ ถือว่าช้ากว่าที่เคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้เล็กน้อย แต่สิ่งสำคัญคือทั้งทาง NuScale เอง เจ้าของโครงการอย่าง Rock Power แล้วก็ Fluor Group เนี่ย ต่างก็ยังยืนยันความมุ่งมั่นนะครับ ว่าจะผลักดันโครงการนี้ต่อไป
ค่ะ ก็ยังเดินหน้าอยู่
ครับผม
นอกเหนือจากโครงการโรงไฟฟ้าจริง ๆ แล้วเห็นมีพูดถึง E2 Center ด้วย อันนี้มันคืออะไรคะ เหมือนห้องทดลองหรือเปล่า
อ๋อ E2 Center สิครับ ชื่อเต็มๆ คือ Energy Exploration Centers ไม่เชิงว่าเป็นห้องทดลองซะทีเดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนศูนย์จำลองสถานการณ์มากกว่า
ศูนย์จำลองสถานการณ์
ใช่ครับ เขาใช้ซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ขั้นสูง แล้วก็มีเครื่องจำลองห้องควบคุม หรือ Control Room Simulator ของโรงไฟฟ้า SMR ของ NuScale เลย ช่วยให้ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษา วิศวกรหรือคนที่จะมาเป็นผู้ควบคุมโรงไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยได้เข้ามาฝึกฝน ลองป้อนค่าต่างๆ ดูว่าระบบจะตอบสนองยังไงในสถานการณ์จำลองที่หลากหลาย เหมือนเราขับเครื่องบินใน simulator นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนฝึกขับเครื่องบินเลย
ประมาณนั้นเลยครับ ตัวนี้มีเปิดไปแล้ว 11 แห่งทั่วโลกเลยนะ ทั้งในอเมริกา ยุโรป เอเชีย แอฟริกา ล่าสุดก็เพิ่งเปิดเพิ่มที่ South Carolina State University กับ George Mason University แล้วก็มีการเพิ่มแบบจำลองการผลิตไฮโดรเจนเข้าไปในระบบด้วย เพื่อรองรับการใช้งานที่กว้างขึ้น ก็ถือว่าเป็นการช่วยสร้างคน สร้างความเข้าใจในเทคโนโลยี SMR ได้ดีมาก ๆ เลยครับ
โอเคค่ะ โครงการก็ดูเดินหน้าไปได้ดี ถึงแม้จะมีปรับแผนเรื่องเวลาบ้าง ทีนี้มาดูเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องเงินเงินทองทอง ผลประกอบการไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเขาบอกอะไรเราบ้างคะ
มาดูตัวเลขกันครับ ในไตรมาส 2 ปี 2025 เนี่ย NuScale รายงานรายรับ 8.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ 8.1 ล้าน
ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่ได้แค่ 1.0 ล้านดอลลาร์เนี่ย ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ
เยอะมากจริง
รายได้หลักๆ ก็มาจากค่าธรรมเนียมด้านวิศวกรรม ใบอนุญาต แล้วก็บริการอื่น ๆ ที่ทำให้กับโครงการ RoPower ที่โรมาเนียนั่นแหละครับ
ๆ อ๋อ มาจาก RoPower เป็นหลัก
ใช่ครับ ส่วนค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน อันนี้รวมหมดเลยนะครับ ทั้ง R&D ค่าใช้จ่ายบริหารต่างๆ อยู่ที่ 44.9 ล้านดอลลาร์ ก็เพิ่มขึ้นนิดหน่อยจากปีก่อน แต่ก็ยังถือว่าควบคุมได้ดีนะครับ อยู่ในระดับใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนๆ แล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยรายไตรมาสของปี 2023 อย่างชัดเจนเลย แสดงว่าเขาก็พยายามบริหารจัดการค่าใช้จ่ายอย่างมีวินัยอยู่
แล้วมีสัญญาณอะไรน่าสนใจจากผู้บริหารไหมคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในอนาคต
มีครับ อันนี้น่าสนใจมาก คือจากการประชุมนักวิเคราะห์เนี่ย ผู้บริหารเขาบอกว่า ค่าใช้จ่ายส่วนนี้มีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 นี้ คือเขาต้องเริ่มลงทุนสั่งซื้อพวกวัตถุดิบ หรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้เวลาผลิตนานๆนะครับ ที่เรียกว่า long lead materials แล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมของห่วงโซ่อุปทานให้มากขึ้นด้วย
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เรามองได้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าเขากำลังเตรียมตัวเพื่อรองรับคำสั่งซื้อเชิงพาณิชย์จริง ๆ ที่คาดว่าจะเข้ามาในเร็วๆนี้
เป็นการลงทุนเพื่อเตรียมรับออเดอร์ใหญ่
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วสถานะเงินสดเขาล่ะคะ ยังแข็งแกร่งอยู่ไหม เห็นตัวเลขเกือบ 500 ล้านนี่เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ณ สิ้นไตรมาส 2 เนี่ย NuScale ยังมีสถานะเงินสด แล้วก็พวกรายการเทียบเท่าเงินสด เงินลงทุนระยะสั้นยาว รวมกันอยู่ที่ 489.9 ล้านดอลลาร์
เกือบ 500 ล้าน
ครับ ถือว่ายังคงแข็งแกร่งมาก มีสภาพคล่องสูงพอสมควรเลยครับ ถึงแม้จะลดลงนิดหน่อยจากไตรมาสแรก แต่ก็ยังสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีก่อนมาก
โอเคค่ะ ยังมีเงินสดสำรองอยู่เยอะ มองไปข้างหน้าล่ะคะ เขาคาดหวังอะไรเป็นพิเศษในปีนี้คะ
เป้าหมายใหญ่ที่สุดที่เขาย้ำมาตลอดเลยนะครับ คือ การได้รับคำสั่งซื้อที่แน่นอน หรือ Firm Order สำหรับ NuScale Power Modules เนี่ยให้ได้อย่างน้อย 1 โครงการภายในสิ้นปี 2025 นี้
ภายในสิ้นปีนี้เลย
ใช่ครับ โดยเขาเน้นไปที่ลูกค้าในสหรัฐอเมริกาเป็นหลักก่อน เขาก็ยังแสดงความมั่นใจอยู่นะครับว่า ด้วยการที่เขาเป็นเจ้าเดียวที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจาก NRC ถึง 2 ครั้ง บวกกับโมเดลธุรกิจที่จับมือกับ Entra One แล้วก็ความพร้อมด้านการผลิตที่คุยกันไปทำให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า และพร้อมกว่าคู่แข่งรายอื่นๆ ในการคว้าโอกาสนี้ครับ
ดูเขาค่อนข้างมั่นใจมากเลยนะคะ แล้วมีปัจจัยภายนอกอื่น ๆ มาช่วยหนุนความมั่นใจนี้อีกไหมคะ อย่างพวกกฎหมายหรือนโยบายต่างๆ ในสหรัฐนะคะ
โอ้โห มีเยอะเลยครับ แล้วก็เป็นปัจจัยบวกที่สำคัญมาก ๆ ด้วย อย่างแรกเลยคือ การสนับสนุนพลังงานนิวเคลียร์ขั้นสูงเนี่ย ตอนนี้มันมาจากทั้งสองพรรคการเมืองใหญ่ในสหรัฐเลยนะครับ
อ๋อ ทั้งสองพรรคเห็นตรงกัน
ใช่ครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่หาได้ยากในประเด็นอื่น ๆ นะ อันเนี้ยสะท้อนให้เห็นว่าเขาตระหนักถึงความสำคัญของนิวเคลียร์ ทั้งต่อความมั่นคงทางพลังงาน แล้วก็เป้าหมายด้านสภาพอากาศ แล้วก็มีกฎหมายสำคัญมาก ๆ อย่าง Inflation Reduction Act หรือ IRA
ค่ะ
IRA ที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี แล้วก็เงินอุดหนุนมหาศาลเลยสำหรับพลังงานสะอาด ซึ่งรวมถึงนิวเคลียร์ด้วยนะครับ
อันนี้ช่วยได้เยอะเลย
ช่วยได้เยอะมากครับ นอกจากนั้นงบประมาณปี 2024 ก็มีการจัดสรรเงินทุนสนับสนุน SMR โดยเฉพาะเลยกว่า 900 ล้านดอลลาร์ และล่าสุดจริง ๆ คือกฎหมาย ADVANC Act ที่เพิ่งผ่านสภาไปสดๆ ร้อน ๆ เลย
ADVANC Act
ครับ อันนี้เป้าหมายหลักคือ ปฏิรูปกระบวนการอนุมัติต่างๆ ของ NRC ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้น เร็วขึ้น ลดความซ้ำซ้อนลง ทั้งหมดเนี้ยเหมือนเป็นการปูทางสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนา SMR อย่างมากเลยครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ มีแต่เรื่องดี
ยังไม่หมดครับ มีคำสั่งผู้บริหารหรือ Executive Orders ที่ออกมาเมื่อเดือนพฤษภาคม 2025 นี้ด้วย ที่เน้นย้ำเรื่องการปรับปรุง NSRC การหาพื้นที่ทดสอบเครื่องปฏิกรณ์เพิ่ม แล้วก็การสร้างความแข็งแกร่งให้ห่วงโซ่อุปทานนิวเคลียร์ในประเทศ ซึ่ง NuScale เขาก็คาดว่าจะได้รับประโยชน์โดยตรงจากเรื่องพวกนี้ โดยเฉพาะการเร่งรัดกระบวนการขอใบอนุญาตสำหรับไซต์งานจริง หรือ Site Specific Licensing
ค่ะ
เพราะว่าเทคโนโลยีเขาผ่านการรับรองแบบมาตรฐานมาแล้วไงครับทำให้มีโอกาสใช้ประโยชน์จากกฎระเบียบใหม่ๆพวกนี้ได้เร็วกว่าคนอื่น
อ๋อ มีแต้มต่อตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วความต้องการในตลาดโลกจริง ๆ ล่ะคะ มันเยอะขนาดไหน โดยเฉพาะที่เชื่อมโยงกับ AI ที่เราคุยกันตอนต้นนะคะ มันบูมจริงไหมคะ
ต้องบอกว่าความต้องการสูงมากจริง ๆ ครับ ทั้งในสหรัฐเองแล้วก็ในต่างประเทศด้วย อย่างฟินแลนด์สวีเดนนี่ก็แสดงความสนใจชัดเจนเลย มีการประเมินกันว่าเฉพาะในสหรัฐกับประเทศพันธมิตรเนี่ย ความต้องการพลังงานนิวเคลียร์ใหม่อาจจะสูงถึง 100 กิกะวัตต์ภายในปี 2040
100 กิกะวัตต์ เยอะมาก
เยอะมหาศาลเลยครับ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ NuScale เขาสังเกตเห็นแนวโน้มว่าลูกค้าเริ่มมองหาโครงการที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ ใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ จากเดิมที่อาจจะสนใจแค่ 4 โมดูล 6 โมดูล เดี๋ยวนี้เริ่มมีการพูดคุยถึงโครงการระดับ 12 โมดูล หรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งมันก็สอดคล้องกับความต้องการพลังงานที่มันพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด จากภาคอุตสาหกรรมใหม่ ๆ อย่าง AI แล้วก็ Data Center ที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ
ทุกอย่างดูเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะคะ ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆเลยค่ะ มีทั้งเทคโนโลยีพร้อม การสนับสนุนจากภาครัฐก็เต็มที่ ความต้องการของตลาดก็สูงมาก แต่แน่นอนว่าเส้นทางนี้คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปใช่ไหมคะ ในข้อมูลก็คงมีการพูดถึงความเสี่ยงต่างๆ ไว้ด้วย มีประเด็นไหนที่น่ากังวลเป็นพิเศษ หรือนักลงทุนควรจะจับตาดูเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ แน่นอนครับในรายงานหรือเอกสารต่างๆ ที่เขายื่นต่อกลตสหรัฐเนี่ยเขาก็ต้องเปิดเผยปัจจัยเสี่ยงตามมาตรฐานอยู่แล้ว ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่ผู้เกี่ยวข้องควรพิจารณาอย่างรอบคอบเสมอนะครับ ความเสี่ยงหลักๆ ก็มีตั้งแต่เรื่องสภาพคล่องในอนาคต แล้วก็ความสามารถในการระดมทุนเพิ่มเติมถ้าจำเป็น ความเสี่ยงที่จะไม่ได้รับสัญญาใหม่ๆ ตามที่คาดหวังไว้
ค่ะ อันนี้สำคัญเลย
ใช่ครับ แล้วก็ความเป็นไปได้ที่ต้นทุนโครงการจริงมันจะสูงกว่าที่ประเมินไว้ หรืออาจจะเกิดความล่าช้าในการก่อสร้างการดำเนินงาน ความท้าทายในการขออนุมัติตามกฎระเบียบสำหรับโครงการจริงในแต่ละพื้นที่นะครับ ถึงแม้ว่าการออกแบบจะผ่านการรับรองมาแล้ว แต่พอจะไปสร้างจริงที่ไหนก็ต้องขออนุญาตเฉพาะที่อีกทีอยู่ดี
อ๋อ ก็ยังมีขั้นตอนอีก
ครับ ยังมีขั้นตอนอยู่ แล้วก็ยังมีความเสี่ยงจากการแข่งขันที่แน่นอนว่า จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในตลาด SMR นะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานของพันธมิตรอย่าง Entra One แล้วก็ซัพพลายเออร์ต่างๆ ในห่วงโซ่อุปทานก็สำคัญ ความผันผวนทางเศรษฐกิจการเมืองทั้งในและต่างประเทศ ที่อาจจะส่งผลกระทบได้เสมอ ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยทางไซเบอร์ ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องระวัง แล้วก็ความสามารถในการดึงดูด แล้วก็รักษาบุคลากรเก่งๆ เอาไว้ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นความเสี่ยงที่ค่อนข้างปกติของการทำธุรกิจนะครับ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมที่มันซับซ้อน ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แล้วก็ต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลแบบพลังงานนิวเคลียร์นี่แหละครับ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ สรุปแล้วจากการให้เรามาเจาะลึกข้อมูลไตรมาส 2 ปี 2025 ของ NuScale ในวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพบริษัทที่มีจุดแข็งที่ชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะ คือการเป็น SMR เจ้าเดียวจริง ๆ ที่ได้รับรับรองการออกแบบมาตรฐานจาก NRC ถึง 2 ครั้ง มีโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจในการจับมือกับ Entra One เพื่อแยกบทบาทให้ชัดเจน แล้วก็มีความคืบหน้าจริง ๆ ในโครงการสำคัญที่โรมาเนีย ถึงแม้จะมีการปรับกรอบเวลา FID ออกไปมั่งก็ตาม
ใช่ครับ ในขณะเดียวกันก็มีความท้าทายรออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมรับออเดอร์ใหญ่ การแข่งขันในตลาด SMR ที่กำลังร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ แน่นอน ความเสี่ยงในการบริหารจัดการโครงการขนาดใหญ่ให้สำเร็จตามแผน ตามงบประมาณที่วางไว้ และที่สำคัญมากๆเลยคือ แรงกดดันที่จะต้องแปลงความสนใจของตลาดที่มีอยู่สูงมากเนี่ยให้กลายเป็นคำสั่งซื้อที่จับต้องได้จริง ๆ ภายในสิ้นปีนี้ให้ได้ ตามเป้าหมายที่เขาตั้งไว้นะครับ
ค่ะ ถือเป็นภาพรวมที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับ NuScale Power ในเวลานี้
ครับผม ทีนี้อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังในวันนี้สักหน่อยนะครับ คือในขณะที่โลกเรากำลังเผชิญกับความต้องการพลังงานที่มันพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนเลย โดยเฉพาะจากเทคโนโลยีอย่าง AI Data Center ต่างๆ ควบคู่ไปกับเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศที่ท้าทายมาก แล้วก็มีความกังวลเรื่องความมั่นคงทางพลังงานอีกคำถามคือ เทคโนโลยี SMR อย่างของ NuScale เนี่ยจะสามารถก้าวข้ามความท้าทายทั้งในเชิงพาณิชย์และก็การปฏิบัติการ เพื่อส่งมอบพลังงานสะอาดและเชื่อถือได้ ให้ทันต่อความต้องการที่มันเร่งด่วนขนาดนี้ได้จริงหรือเปล่า และสุดท้ายแล้วเนี่ยอะไรจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จที่แท้จริงของเทคโนโลยีนี้ นอกเหนือไปจากการได้รับการอนุมัติตามกฎระเบียบในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้นะคะ และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ